เฮ้ย
โอ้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 
โอ้ยตกที่เดิมอีกแล้วนะโอ้
โอ้โอ้ โอ้ no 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 โอ้ โอ้โอ้โอ้
ทำอะไรเหมือนเขากำลังรออะไรอยู่จากบนข้างบนท้องฟ้านั้น
โอ้ โอ้โอ้
เล็งอะไรอยู่นะ
โอ้โอ้ไม่มาได้เหรอเนี่ย
เอ๊ะเล็งอะไรอยู่นะ
โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วว้า
ว้าว
เอ
ฝน
อลงมาแล้ว
ว้าว
เงียบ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 
ฝนผลไม้ โอ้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  เฮ้ย
อยู่ไหนอีกมีอีกไหมเนี่ย
โอ้โอ้
น้ำแอปเปิลน้ำแอปเปิลน้ำแอปเปิล ว้าว
โอ้ ฝนผล
น้ำแอปเปิลน้ำเงียบเงียบเงียบ
ฝนผลไม้ตกเต็มเลยโอ้
เงียบเงียบโอ้ตรงนี้ด้วย
โอ้กินด้วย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 เออ
โอ้ชายเกิลเธอมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เออ ฉันส่องเธออยู่น่ะฉันเห็นทุกเหตุการณ์ฉันมีกล้องวงจรปิดติดตามเธอ
ฮะ กินไม่ทันหรอกแฮะ
เฮ้ยว่าแต่เธอขอฟ้าขอฝนได้ด้วยเหรอ
นี่ไม่รู้ ไม่ไม่รู้แค่ฉันคิดว่าอยากกินอะไรสักอย่างมันก็หล่นลงมาเลยน่ะ
โอ้เจ๋งแฮะขอขนมได้ด้วย โอ้
อืม
บันนี่เธอมีจิตสัมผัสผูกอยู่กับ game master เหรอ
ขนมขนมขอขนม ขนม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 
โอ้ ว้าว
ว้าวขนมร่วงมาใช้ก็กินแล้วยำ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 
อร่อยแฮะโอ้
อร่อยมากเลย
ว่าแต่เธอรอกินแบบนี้มานานหรือยังนะตั้งแต่อยู่ในเขาวงกตเนี่ย
อะไรดิ เออฉันลวกลงมาได้สักสองอาทิตย์แล้วแหละ
แล้วเธอก็รอกินอยู่อย่างนี้มาสองอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่กินเรื่อยๆนะ
โอ้
ก็นึกอะไร
ก็ว่า
ตอนแรกก็ไม่มีอะไรให้กินนะแบบท้องไส้กิ่วไปหมดเลยแล้วก็นึกถึงไก่ย่างร้านลุงแค่นึกเท่านั้นแหละอยู่ๆมันก็ร่วงลงมาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้จะนึกให้ดูนะไก่ย่างร้านลุง
ไก่ร้านลุงว้า
ว้าย หล่นมาอีกแล้วดูสิสุดยอดมากเลย
ว ยืยเจ๋งแฮะ
ใช่เขาจะอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
ฉันอยากกินน้ำสับปะรดน่ะ
น้ำสับปะรด
เอ้ยเธอลองอธิษฐานดูสิ
อธิษฐานขอน้ำสับปะรด
โอ้โอ้
ฉันอธิษฐานแล้วมันไม่ร่วงลงมาแฮะ
เอ๊ะหรือต้องเป็นคำอธิษฐานจากเธอโดยตรงโดยเฉพาะ
อ๋อต้องเป็นสิ่งที่ฉันอยากกินใช่ไหม
ใช่ฉันคงว่างั้นแล้วทำไมฉันขอไม่ได้น่ะ
โอ้ขนน้ำอัดลม
ว้า
ว้า
วฝนน้ำอัดลม
ว ร่วงลงมาเป็นสายฝนเลยโอ้แต่ว่ากินน้ำอัดลมแล้วท้องอืดอ้าปวดอึ
อื ม โอ้กดแก๊สในกระเพาะเยอะแน่เลยแถมของที่กินไปเมื่อกี้มันคงแบบอัดแน่นพร้อมดันออกทางปากทางก็เออเออถ้าดันออกทั้งสองทาง
อ่า
อีไม่อยากจะ
อือเรียบร้อยแล้ว
เอเอเอวันนี้ฉันมีข้อสงสัย ว่าทำไมเธอต้องไปอึในน้ำด้วยน่ะ
เพราะว่าจะได้กลบกลิ่นนะ
แต่มันจะลอยตุ้มป่องนะ
จริงด้วยแฮะ
เอ๊
ที่กินไว้จะลอยตุ้มป่องหมดเลยเหรอ
ก็คงงั้นนะมันแค่แบบว่าลงไปในน้ำน่ะมันไม่ค่อยน่าสุนทรีเท่าไหร่
โอ้ ถ้าอย่างนั้นต้องขอต้องขอสารละลายจุลินทรีย์
สละลายจุลินทรีย์เหรอ
ว้าว
ว้าวนี่น้ำยาละลายจุลินทรีย์เหรอ
ล่วงไปแล้ว เก็บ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 เอาไปโยนในน้ำจุลินทรีย์ต้องละลายอึได้แน่นอนเลย
โอ้โอ้
โอ้โอ้นั่นอึ
ไก่
เดี๋ยวเอาจุลินทรีย์โยนลงไปในน้ำ
เอ้าจะกินไก่จะไม่เคี้ยวเหรอ
จิ้ว เรียบร้อย เท่านี้ก็สลายแล้วฉันก็เธออย่าลงไปในน้ำเดี๋ยวเธอจะโดนสลายเหมือนอึ
เออฉันไม่อยากลงหรอกน้ำนี้น่ะ
น้ำมันทำไม
มันไม่น่าสุนทรีเลย
ไม่น่าสุนทรีเลยเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ
โอ้ น้ำเน่า
เอ้
จุลินทรีย์เริ่มทำงาน
ย น้ำเน่ากลิ่นเหม็นโชยมาเลยน่ะ
โอ้ฉันก็เธออย่าเข้าใกล้นะจุลินทรีย์เมื่อกี้น่าจะเริ่มทำงานแล้ว
มันจะระเบิดบูมไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ อ้า
ว้าว เออสภาพ
เออมีชีวิต
บันนี่ ของเธอเปล่า
เอ่อน่าจะไม่ใช่ของใครอื่นน่าจะเป็นของฉันนี่แหละ
เย้ยสภาพ
ว้ายเออมีชีวิต
เย้ ยแล้วมันเป็นอะไรเออเออบันนี่
ก็บัดดี้ก็เออถูกที่แล้วนะ
เอ้ยสภาพ เหม็นโชยไปทั้งเขาวงกตแล้วเนี่ย ให้ตายเถอะบันนี่ถ้าทำอะไรลงไป น้ำ ตรงนั้นเอ๊ะมันมาจาก ก้นเธอน่ะ หลังจากที่ใส่จุลินทรีย์ลงไปมันก็แบบว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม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 ่ใช่ฉันก็เธอใส่ร้ายฉัน
บุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์
เธอใส่ร้ายฉันมันคืออึ และฉันก็ใส่จุลินทรีย์ที่ game master ส่งมาให้แล้วมันก็บึ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์แบบนี้แหละ
ความจริงแล้ว game master แค่หลอกให้เธอตายใจเท่านั้นแหละเลยเสิร์ฟขนมเธอเต็มไปหมดเลย
ไม่จริงนะ
game master คิดไว้ดีแล้วแผนพวกนี้นะว้าวถอยถอยถอยมันตามเธอน่ะ
โอ้โอ้ฉันก็ข้างหลังเธอมันมาแล้ว
อุ้ยตายแล้ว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 
โอ้มันลงไปในเขาวงกตแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ เชิบ โอ้มันนี่ระหว่างนี้ระหว่างที่มันกำลังสับสนงงงวยอยู่ฉันว่าเรารีบไปก่อนดีกว่า ชึบฮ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 ึบ ชึบฮึบฮึ ชึบฮึบ ไปต่อไปต่อ โอ้ ระวังแฮ
เออฉันก็ระวังนะฉันได้กลิ่น
กลิ่นอะไร
กลิ่นแรงมาก
กลิ่นแรงมาก มันเข้าใกล้มาแล้ว โอ้ฉัน ฉัน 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 ฉันหลง ฉันหลง โอ้ย กลิ่นแรงมากจริงๆ
เออใจก็จะไม่รอดแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันวนเวียนน่ะ เหม็นมากเลย ฉันว่าฉันต้องอาบน้ำใหม่น่ะ
เธอ
ใจเลอะใจเลอะ อี
เธอวิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ยให้ตายเถอะ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ฉันต้องช่วยเธอตลอดเวลาเลยใช่ไหมชายเกิล
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 
ชีวิตนี้ไม่เคยที่จะรักษาสุขภาพเอาตัวรอดตัวเองได้เลยเหรอเนี่ย
เย้ย เออ
หืม
สภาพ นั่นน่ะสินะ
แค่วิ่งคนเดียวก็ลำบากนี่ต้องพาเธอวิ่งอีกนี่เดินดูทางก็ยาก เห็นไหมนี่บันนี่ต้องกระโดดดึงๆเนี่ย ในเขาวงกตเนี่ยเห็นไหม
โอ้ โอ้ รู้สึกตัวอ่อนเปรี้ยเพลียแรง
กลิ่นอึแรงมากเลยนะชายเกิลติดตัวเธอเนี่ยอาบน้ำบ้างนะ
ว้าว เออ ก็มันทับตัวฉันเลยนะ
อ่ะไหนๆก็ทำตัวมีประโยชน์หน่อยมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เอ๊ะ มันกำลังเดินไปอีกทางหนึ่งมันไม่รู้ว่าเธอลงมานี่แล้วนะ เอ๊ะ
เธอก็รีบตื่นเลยแต่ก่อนตื่นอาบน้ำสักหน่อยนะ
ฉันว่า ใช่เดี๋ยวฉันอาบน้ำเปลี่ยนชุดแป๊บ
ไปอาบที่ไหนล่ะ
ลืมไปว่าอาบไม่ได้นี่นา
เฮ้ยให้ตายเถอะ นี่แน่
เอ้าอันนี้น้ำจากไหนหรือเปล่า
นี่แน่ นี่แน่น้ำจากในบ่ออึเมื่อกี้นั่นแหละ
เย้ยตื่นตื่นเลยตื่น
อี
โอ้
อี
โอ้
อี
โอ้อุ้ยตื่นแล้วตื่นตื่นตื่นฉันทนไม่ไหวแล้ว
อี โอ้กว่าจะสะอาด ให้ตายเถอะเออกลิ่นแรงมากเลยโดนอื้อจัดการ <laughs> คนอะไรโดนอื้อจัดการ
โอ้ยก็แบบว่า ไม่น่าเลยไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้เลยน่ะ
ไม่น่าโดนอื้อจัดการใช่ไหม
อ่ะก็ใช่นะสิเธอไม่น่ากินเยอะด้วยน่ะ
ไม่เกี่ยวกับฉันนะ
เฮ้
โอ้มันกำลังสับสนแฮะ
โอ้ โอ้จะว่าไปมันเหมือนหอยทากเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยหรือว่าเป็นหอยทากมันก็ไม่น่าจะใช่อึนะ
เอ๊ะ
โอ้โอ้มันเข้ามาข้างในด้วยเนี่ย
มันอาจจะเป็นหอยทาก
ไปดูไปดูไปดู
โอ้โอ้
โอ้
จุลินทรีย์ล่ะจุลินทรีย์
จุลินทรีย์ต้องนึกก่อนจุลินทรีย์จุลินทรีย์จุลินทรีย์
มันมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
นึกอยู่นึกอยู่
เร็ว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 
จุลินทรีย์ จุลินทรีย์
เอ้าเฮ้โอ้โอ้เหม็นแฮะ
จุลินทรีย์ลงมาแล้ว
โอ้
จุลินทรีย์ลงมาได้ทันเวลาพอดีเลย
เอ้โอเคดีมาก
ชายเกิลนี่ไงระเบิดจุลินทรีย์น่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวฉันจะโยนใส่มันมันจะได้ย่อยสลาย
โยนเลย
อยู่ไหนแล้ววะ นี่มันอยู่ทั้งปากถ้ำนี่ฉันหย่อนลงไปแล้ว
นี่บันนี่มีระเบิดจุลินทรีย์
ตรงจุดฉันโยนลงไปตรงจุด
ดีมากชายเกิล
ทำให้มันแตกกระจาย
บึ้ม
ปึ้ม
เรียบร้อยขี้ระเบิด
เออโอ้บันนี่เธอพูดไม่พอนะ
อุจจาระระเบิด อุจิระเบิดเอ้าเราไปดู
อุนจีระเบิดชึบ
เจ๋งแฮะจุลินทรีย์ทำให้อึระเบิดได้ด้วย
จุลินทรีย์เคลียร์แต่จะว่าไปดีแหละที่แบบว่าเราเคลียร์มันได้น่ะ บันนี่งั้นฉันว่า เราเข้ามาหลบในนี้ก่อนดีกว่า
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยถูกต้อง
แต่ว่าเศษอึเมื่อกี้มันกระเด็นไปไหนบ้างนะ
ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน เออเย้
ว้า
ย
ย
มันเข้ามาได้ มันเข้ามาได้ โอ้บันนี่เธอโดนเธอเออ เออ
แต่ฉันว่า
เออ เออ
ฉันก็ลองสังเกตดูมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ
โอ้ อ่า
เมื่อกี้มัน ขี้สเปลช
อะที่มัน
อึระเบิด
ระเบิดเมื่อตะกี้คือมันกระจายไป เป็น
ก้อนอึเล็ก
เอ้ยสภาพไม่น่าเลยนะ
ๆคิดไม่ถึง เข็มขัดสั้น
คาดไม่ถึงเลยนะ ทุกคน ใครมีวิธีกำจัดไอ้ตัวนี้บ้างไหมน่ะ ใครมีวิธีกำจัดอุนจิเยอะๆแบบนี้บ้างฉันก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว
เออ บันนี่ปล่อยระเบิดอีกลูกเอาไหม
โอ้มันจะสเปลชอีกไหมน่ะ
อ่า ไม่มั่นใจนะ
เอาไม่ลองก็ไม่รู้ตอนนี้มันก็แบบเยอะแยะไปหมดแล้วจัดการไปเถอะ เย้ย
เป็นไง
เอ๊ะฉันว่าเราน่าจะจัดการได้นะ มันหายไปหมดเลยน่ะ
รอยอึรอยอะไรไม่มีเนาะ
ไม่มีนะ เท่าที่เห็นน่ะ
โอ้เย่
เย้ ในที่สุดเราก็รอด